สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการศิลป์อีสานสโมสร ซึ่งจะพาท่านไปพบกับเสน่ห์และความงดงามของดนตรีพื้นบ้านอีสาน ที่สะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนอีสาน ผ่านการแสดงที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยความหมาย วันนี้เราจะพาท่านไปสัมผัสกับการแสดงเดี่ยวของนิสิตจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในโครงการ Folk MusicSenior Recital ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างบทกวีพื้นบ้าน และดนตรีหมอลำอันทรงพลัง ในการแสดงครั้งนี้เราจะได้เห็นการขับร้องหมอลำจากสุวรรณันท์สร้อยเปราะ หรือที่รู้จักกันในชื่อ หมอลำน้อยสุวรรณันท์เสียงทอง โดยมีการแสดงที่ประกอบด้วย กลอนไหว้ครู กลอนเกี้ยว กลอนนิทานพระเวสสันดรตอนนางมัตรีสลบ และกลอนเต้ยลา ซึ่งเป็นกลอนที่ใช้ในการสอบของนิสิตในสาขาดุริยางคศิลป์พื้นบ้าน เอกหมอลำ ภายใต้การดูแลของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งอาจารย์อาทิตย์คำหงษา และอาจารย์รัตนาพรสารศรี นอกจากนี้ยังมีการผสมผสานบทเพลงหมอลำและหมอแคนที่เป็นไปด้วยพลังและความหมายอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ผู้ขาหมอลำน้อยสุวนันท์เสียงทองค่ะ มากับหมอแคน อาจหน่อยปฐมพรดาวคะนองค่ะ ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ อันทรงเกียรตินะคะและครูบาอาจารย์ทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้านาอาสู้ผู้สุคนค่ะที่มาร่วมการร่วมงานในมื้อนี้ ผู้ขาหมอลำน้อยสุวนันท์เสียงทอง มันนี้สิขอไหวอย่อคู่นะคะก่อนสิไปหน้ามาหลัง ก็ขอระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ เป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำนะคะเนาะ อาสาบ่เป็นการนานบ่เป็นประโยชน์บัดนี้อาเป่าคืนไอหมอแคน โอ ละนอ แล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนไตยังธรรมรัตนไตยังสังฆรัตนไตยัง สาธุเด้อภากุกุสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม คุณภาษีอริยเมตไตโยล้วนแต่นอพุทโธคุณแก้วสามประการ สาธุเด้อคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากัง มา เลื่อมหมอลำ ไหว โอ้ยละน้อ พระคุณเอ๋ย เอาละฮะนี่สาธุเด้อค่ะขอย่อมือน้อมถนอมก่อนวอนกล่าวมาเด้อคุณเอ๋ยสาธุเด้อบุญให้น้ำจองหนาวสู้ข้าผู้สิลำสาธุเด้อขอให้ได้ทุกกรรมให้น้ำลำและเหลียวเปียวปานลมเลือนไหลค่าข้างยามขวางแขนก่อนสอนเด้คนสาสาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าฝ่าให้มากลุ่มเหลื่อมฉันได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคุณพระไตรทั้งสามอย่าได้ไล่ให้ปกป้องให้มาคล้องมากลุ่มมาคุ้มมาเหลื่อมสาธุเด้อให้มาเทียมข้าหน่อยย้ำข้าสิว่าก่อนคุณพระพุทธขอให้มาอยู่สอนอย่ามีบอลไหลหลงสาธุเด้อคุณพระธรรมพระสงฆ์ละจงนำพานังนองขอให้ตนโตข้าปัญญาดีสีแจงยามนั้นเด้อยามผู้ข้าแสดงให้เป็นเครือกองนองลองไว้อย่าไล่นี้กำฝ่ายนี้คุณแห่งอาโปกำฝ่ายนี้คุณแห่งอาโปคุณวายโยเตโชโมลมไฟน้ำเชิญนิมนต์ละมาข้ามาคมเขาจิใส่ยามนั้นเด้อยามสิไข่กาบแก่ให้เสียงจนดังฝนองค์เอกตนตาส่องธรรมขันธ์องค์เอกตนตาส่องธรรมขันธ์อรหันต์สัมมาโปรดประทานมาเต่าขอให้ปัญญาเขาผู้ในพงแน่นอังพุทธธรรมสงฆ์หมู่นั้นให้มาป้องอยู่นำได้ทุกกรรมทุกซ้ำคำจาได้ทุกกรรมทุกซ้ำคำจาคุณบิดามารดาผู้เพียรถนอมเลี้ยงให้มาเฮียงมากุมมาคุ้มฉันแน่สาธุเด้อคุณพ่อแม่พี่น้องให้มาป้องยาหนีคุณภาษีไตแก้วไตแก้วแนวดีสีส่องมาสลองเลือกกลุ่มคุ้ ไว้คู่สู่ทางอย่านั้นละอย่าได้มีบอนข้างคาบ่อนให้มันไปในมาสู่หมอแคนเป่าดีเด้อเจ้าสิพาเจ้าเข้าไปพนมดันป่าหมอแคนเอ้ยแคนเอ้ยกันเจ้ายาสาสิพาอายย่างเดินว่าลักกะยืนเดินย่างสองคนว่าลักกะยืนเดินย่างสองคนเห็นแต่นนเป็นภาคมอนทางเดินใหญ่ไปกับอายสายหมอลำเป็นครูไปกับอายสายหมอแคนเป็นครูไว้ไว้อย่าซาสิพาอายย่างเดินย่างเดินสิพาอายย่างเดิน อันนี้ล่ะเป็นการไหว้อ้อย่อคู่เฮ็ดตามเหตุกีดตามข้องศิษย์ดีๆก็ต้องระลึกถึงคุณเพิ่นผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนให้ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ ตลอดถึงเจ้าทินเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าภูมิอาฮักลักบ้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้บ่ให้หลงให้ลืมให้คิดเห็นคิดพ่อเด้อสาธุ เอาบริหันมาหาอายหมอแค้นบาน สิขอเกี่ยวฝากฮักฝากรักไว้กับอายหมอแค้นเด้อบนี้อายหมอแค้นก็ได้ มื้อนี้คือเฮ็ดหน้าตาเอาเตาะแถงมื้อนี้
เป็นนุ่มขึ้นตัว
โอ้เป็นหนุ่มขึ้น ส่งหน้าเปิ้นเบิ่นซั่น ฟังเด้อเกี่ยวไทยเดียวเกี่ยวใหม่เพราะบ่ไทยแล้วน้องบ่หมายรวมห่วมไผเกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่สิได้บ่มาเห็นย่านแต่เป็นกำเวนสักกะเซนลงหมอยเป็นสวิสวอยลมลงเลงลงเลงเป็นนั่นเด้อเป็นสะเพงสะเพอละเมอบาทาสิงวยตัวตวมตวยตัวตวมตวยกวยอูนนเปผู้เสไปตำแข่งแค่แก่หัวบัวบานบางกลางบึงใบโบลมนั่นเด้อลมมาพัดเหงือกเปียงเสลียงการซืนใบงามไหลเดหรือแม่นเทพทอนไทยพระหินปอนลงมาเทพทอนไทยพระหินปอนลงมาอานิจาคนงามอลามสีสวยโกพระจันโทถึงฟ้าดวงดาลาบ่ปานหน้าของอุ่นวาดนั้นเด้อวาสนาสมบุญอดพอยิ้มหน่อยหน่อยลองดูพอคุณยิ้มหยอกสู่ทำท่าขึ้นเพลินตานางเพลินเบิ่งพี่ชายพ่อบอยยิ้มนิดเถิดพ่อหนุ่มน้อยยิ้มหน่อยละเวลาจะลำบุญตานี่มหาเสน่ห์บุญตานี่มหาเสน่ห์หอมดอกสเลเตเสน่ห์ลอยลมโอ้ยชมชายยิ้มฟันจิ้มขาวทีมาผู้ดีโพดแท้แลแล้วแห่งสะอ่อนหอมดอกซ้อนกลิ่นมะลิวัน ดอกซ้อนกลิ่นมะลิวัน ตัวฉันจิกสันรำเพลิ สองไหล่ของชายนี่ก็ตึงทำให้ฉันลำพึงถึงคู่ชีวาใบหน้าของชายนี่ก็สวยใบหน้าของคุณนี่ก็สวยพร้อมเป็นมวยเกรดกล้าวชาตรีชูช่อเหมือนดอกจำปี ชูช่อเหมือนดอกจำปีขอลูบสักทีขอหอมสักทีจะได้ไหมพอคุณบุญนางน้อยบ่หวังคอยสิได้ห่วมบุญบ่ขาดในห่วมเพียงพอแต่ตาแก้วดอกฟ้าใครจะเด็ดมาดมแก้วดอกฟ้าใครจะเด็ดมาดม ตัวฉันไม่มันจะได้ชมตัวฉันไม่มันจะได้ชมเพียงจะเด็ดมาดมดวงจะเอื่อมได้ถึงสวยแท้สวยจริงยืนนิ่งยืนหลอกใครหนอละจะเหมือนคิ้วโก่งคล้ายกับวงเดือนคิ้วโก่งคล้ายกับวงเดือนหาใครไม่เหมือนชมเจ้าก็ไม่คือเมืองพลหรือเมืองพลหรือบ่อละเบือบานไผ่หาใสกับบ่พ่อมีเจ้าผู้เดียวผู้เดียวละมีอายผู้เดียว เอาแม่นหันวังหันแม่นได้เกี่ยวฝากหักฝากรักไว้กับอายหมอแค้นแล้ว บัดนี้หันอวยมาฟังนิทานบัด อานิทานฝ่ายโลกก็มี นิทานฝ่ายธรรมก็มี บัดนี้เฮามาฟังนิทานฝ่ายธรรมบัดนี้เว้ามาแต่บอนใด เว้ามาแต่พูนตั้งแต่สิบปี ตั้งแต่สิบศาสตร์ที่แล้ว เว้ามาตั้งแต่เตชะสุเมมาโภจนาวิเวก สิบศาสตร์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสตร์ที่แรกได้แก่เตเมใบได้แก่เตชะ ศาสตร์สุดท้ายได้แก่วิเวกได้แก่เวสสันดร บัดนี้เฮามาเว้าเรื่องเวสสันดร พระเวสสันดรนี่มีสิบสามกัณฑ์หนึ่งพันพระคาถาเฮาสิเว้าบนใดเอาตอนนางมัดซี่สลบเป็นจังไหนบัดนี้เอายาวไอ้หมอแคน เอาละเนี่ยพ่อนั้นแล้วแต่ว่าทอนั้นทอนั้นลำต่อนางมาที่พุทธานีนั้นเมืองและมาที่นี่บ้านธนกันไก่ห้องหิมพานนานปาวานั่นแหละเป็นก่อนยอยอพอหูหอมนิท่านอันนั้นแล้วก็สิมาก้าวตานตามเรื่องมันเยาไหลเอาแต่พอบรรยายมอนหูดีซ้ำเอาแต่พอลำเล่นลำลายเพิ่นสินายนิทานลายกาดอมันละบอกค่อยดีจังว่าทุกมือนี้คนมากเหลือตาลำกามีนิทานพิสดารเย้าเยิดนางสิเดินไปหน้าลำมาลายบอนนั่งนั่นแล้วสิยกบาทย้อนบาทย้อนตอนให้ไตตามจุนนาพลลวงข้ามพระเวทเล่านี้เมื่อได้ยินเสียงฝูงนกบางชนิดมันห้องแล้วก็ไปในห้องฝูงมันหันต่อ มัดที่นอดงดังกะสันใดทุกเฮวไปหาเก็บมากไม่ในปาลันยาเดอพาลาสุกสกเสอมาบานนวการผลไม่เพียงไฟไหลยิงลิงนั่นเด้อลิงนั่นแล้วลิงนั่นเด้อลิงนั่นแล้วมันดึงบักต้องพวงย่อยย้อนลงเวลานางสีคงสีคงกับสู่อาสมพาเวทย่อบุตตาแก่พามคนให้พอถึงเวลาแล้วมาที่นางมาหอดนางกาวออดออดว่าพระองค์เจ้าบ่ไข่มัดที่เลยห้องให้ลำใส่ละดูก่อนบทอ่อนซ่อนสลบตายเต้าเทลงพื้น พระเวทขืนคำเบาทำทรงไล่ทาลมลงใส่บาทา ลงเบิ่งหน้าบอนนี้ มัดที่เว้า ว่าจังได้ ซ้ำก่อนนะ ว่าโออกเอ้ย แม่กันหานวลละหงอำพวงพ่อ ชาลี ช่างหนีไกลแม่ มัดที กลับจากภัยช่างอาลัยบุตรตาเจ้าเลือเกิน โอ้ยนอนายมาที่เดินไปไหนแห้งหิดอ่อนโอ้ยนันนาแดดแห้งหอนอาบอนให้หำหามาหอดแล้วพระเวทเราท่านนี้เลยบ่เห็นบุตรีส่องนำบ่เห็นหน้า กลับขึ้นมาถึงบ้านพระผู้บานเลยบ่บอกนางสลบตาวปิ่น ขันลงพื้นพระเนตรน้อง แล้วนางก็ตายป่องงอง น้ำตาน้องอยู่เยอะเยย ถามพระองค์อยู่เลย เสียมไว้ แม่นละบอกให้ เอ้ยนาน เออ เสียง ใครพรำบน กับธรณี ว่า ปวดหรือดีนานมา ลูกเองคงรำอา ลัย ปวดใจเหลือสุด ขนา สุด ทวินลูกจำใจลา หยาดน้ำตา เก็บฝัง ดิน ยามลูกมองมอง แม่จะทนอยู่อย่างไร ยามลูกร้องไห้ แม่เองคงปวดใจ ลูกสะอื้นห่างกันแล้วแม่ต้องขม คืน หอยสะอื้นทุกคืนแม่ อาบน้ำตา มาสะเดอ เดอลาแม่ตามหาจนนิดอ่อนแดดแห้งหอนแม่นั่งให้ อาลัยเจ้า อยู่ผู้เดียวเอ้ยคำแม่เอ้ย อันนี้เราเป็นก่อนเดินนิทานพระเวสสันดรค่ะเอาวันนี้ผู้ขาหมอลำน้อยสุวรรณันท์เสียงทองกสิขออำลาพาจากพี่น้อง หาหมองอวยหมองลงมาเนี่ยหมอแคน จังสั้นละพี่ใช่เอ่ยจังว่าละพี่ใช่เอ่ยจังว่าการลำเตยจังการเด้อแม่นลำเตยอีน้องบอกเคยมาเตยจักเถือบอกเคยมาเตยจักเถือมาพ่ออุ้มบักเขือมาพ่อเขือบักน้ำให้ลำเตยจังเป็นจังการลำนี้ จังการลำนี้โอ้ยลำไปดนคนฟังสีเบื่อไปดนหมอแค้นห่างเมื่อยเฮามาเตยพม่า พม่าสานอพม่ามาจากเขาแม่นใส่กัน เอาฟังฟังพี่ฟัง เอาฟังฟังพี่ฟังไว้เสียงดังเริ่มมาอีกแล้ว เปิดเครื่องรับฟังเถิดหนา เปิดเครื่องรับฟังเถิดหนา ไอ้หนุ่มบ้านนาหัวอกบ้านลงรักไม่สมใจปองหักพี่กะอีหลีอลอ หักพี่กะอีหลีอลอน้องสิหนีจากพ่อนี้ตามได้ไหม สอดส่องและย่องเข้าไป สอดส่องและย่องเข้าไปอย่าให้ผู้ใดพาว่าโตคืนประเดี๋ยวถูกปืนพ่อตาเลยยิง ไวไวมาเว้น ไวไว ไวไวลายเจ้ามาแลนล้อผ้าถุงไอ้สิไปนุ่งผ้าสินผ้าถุงไอ้สิไปนุ่งผ้าสินไปกินกล้วยแม่นด้วยวันนานั่นนาบ่คนงามนี่นานั่นนาบ่คนงามนี่นาคิ้วกับตาจอดกันไทยในคิ้วกับตาจอดกันไทยในแม่นเป็นของไผกะสินำไปมั่งคันเป็นพ่อห้างพ่อห้างกะสินำไปเมียนสิวนสิเวียนเอาจนได้สิวนสิเวียนเอาจนได้เอาจนได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากการแสดงที่เพิ่งจบไป เราได้สัมผัสถึงการผสมผสานระหว่าง ดนตรีหมอลำ และบทกวีพื้นบ้านที่เต็มไปด้วยพลังและความหมาย การกล่าวทักทายผู้ฟัง และการเล่าเรื่องราวจากนิทานพื้นบ้าน โดยเฉพาะนิทาน ชาดก เรื่องพระเวสสันดร ที่มีการแสดงถึงคุณงามความดีของพระรัตนตรัย นอกจากนี้ยังมีการแทรกคำอวยพรและเพลงหมอลำ ที่สื่อถึงความรักและความซาบซึ้งใจอย่างลึกซึ้ง เป็นการแสดงที่ไม่เพียงแต่สะท้อนวัฒนธรรมของอีสาน แต่ยังแสดงถึงการต่อยอดและการรักษามรดกทางวัฒนธรรมในยุคปัจจุบัน และตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปในช่วงวิเคราะห์วิจารณ์การแสดง ซึ่งเราจะพาท่านไปสัมผัสการวิจารณ์จากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการแสดงนี้ รวมถึงการวิเคราะห์การใช้กลอน การผสมผสานดนตรีพื้นบ้าน และการขับร้องหมอลำที่สุมนันท์ได้ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้เรายังจะพูดถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และการพัฒนาวัฒนธรรมอีสานในยุคปัจจุบัน รวมไปถึงความยากง่ายในการฝึกฝนและการแสดงของนิสิตในสาขาดุริยางคศิลป์พื้นบ้าน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการแสดงหมอลำกลอนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นงานนำเสนอผลงานทางวัฒนธรรมดนตรี หรือที่เรียกว่า Senior Recital ของคุณสุวนันท์เสียงทองจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือถอดมาจากการบันทึกวิดีโอการแสดงจริง ๆ เลย เป้าหมายก็คืออยากจะชวนมาดูกัน มาทำความเข้าใจเรื่องโครงสร้าง เนื้อหา แล้วก็เอ่อแก่นสำคัญทางวัฒนธรรมในการแสดงครั้งนี้กันครับ
ค่ะ การเปิดการแสดงนี่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นด้วยการไหว้ครู ซึ่งเป็นธรรมเนียมสำคัญมากๆเลยนะคะ ของการแสดงพื้นบ้านไทยหลายอย่างเลย มันเป็นการแสดงความเคารพแล้วก็ขอพรจากครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คือในบทไหว้ครูเนี่ยก็จะมีการเอ่ยชื่อ เอ่ยนามตั้งแต่พระรัตนตรัย ไปจนถึงครูอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ แล้วก็รวมถึงเทพดาอารักษ์ด้วยค่ะ เหมือนเป็นการเอ่อตั้งหลักตั้งมั่นก่อนที่จะเริ่มการแสดงศิลปะออกมานะคะ
อ๋อครับครับ พอพิธีไหว้ครูเสร็จเรียบร้อย ก็เข้าสู่ตัวการแสดงหลักที่เรียกว่าลำเรื่องต่อกลอน ใช่ไหมครับ ซึ่งในการแสดงนี้ คุณสุวรรณันท์เลือกนำเสนอเรื่องจากชาดกที่เอ่อพวกเราคุ้นเคยกันดี คือพระเวสสันดร อันนี้ก็น่าสนใจนะครับที่เลือกเรื่องนี้มาแสดงในงาน recital ระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็เจาะจงไปที่ตอนกันมัทรีด้วยสิครับ ฉากที่พระนางมัทรีกลับจากป่า แล้วไม่เจอพระโอรสธิดา กันหาชาลี การแสดงช่วงนี้คือแบบ โอ้โหถ่ายทอดความรู้สึกพลัดพราก ความโศกเศร้าผ่านบทกลอนด้วยแบบ สะเทือนใจมาก อย่างท่อนที่คร่ำครวญตามหาลูกนี่ฟังแล้วรู้สึกตามเลยครับ การเลือกแสดงอารมณ์ที่มันมันหนักขนาดนี้ในงานสำคัญแบบนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวผู้แสดงได้บ้างครับเนี่ย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเวสสันดรชาดกเนี่ย แก่นหลักเลยคือเรื่องการบำเพ็ญทานบารมีขั้นสูงสุดใช่ไหมคะ แต่ว่ากันมัทรีกลับเป็นตอนที่ทดสอบด้านอารมณ์แบบเข้มข้นที่สุดเลยก็ว่าได้ การที่คุณสุวนันท์เลือกตอนนี้มาแสดงอะค่ะ มันไม่ใช่แค่การโชว์เทคนิคการร้อง การเอื้อน หรือว่าพลังเสียงเท่านั้น แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในแก่นอารมณ์ของตัวละครจริง ๆ ความกล้าที่จะถ่ายทอดความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวออกมา ซึ่งต้องใช้ทั้งทักษะ แล้วก็เอ่อวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงมากๆ มันอาจจะสะท้อนถึงความมั่นใจในฝีมือของเขานะคะ แล้วก็ความต้องการที่จะนำเสนอความลุ่มลึกของศิลปะหมอลำ มากกว่าแค่เรื่องความสนุกสนานอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือโชว์ความสามารถรอบด้านจริง ๆ แล้วจากอารมณ์ที่มันดราม่าเข้มข้นมากๆ เนี่ย การแสดงก็เปลี่ยนไปสู่ช่วงลำเกี้ยว หรือบทเกี้ยวพาราสี อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างของหมอลำเลยใช่ไหมครับ ที่เราเห็นบ่อย
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องเลยค่ะ การมีช่วงลำเกี้ยวเข้ามาเนี่ย มันแสดงให้เห็นความยืดหยุ่นของโครงสร้างหมอลำนะคะ คือไม่ได้มีแค่การเล่าเรื่องอย่างเดียว แต่มันเป็นการแสดงสดที่มีชีวิตชีวา มีการตอบโต้กันจริง ๆ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้หมอลำมันแตกต่างจากการนำเสนอเรื่องเล่าในรูปแบบอื่นๆ แล้วก็ช่วยสร้างสีสันผ่อนคลายบรรยากาศได้ดีมาก หลังจากที่เราเจอช่วงอารมณ์หนักๆมาแล้ว
ครับผม
แล้วพอใกล้ๆจะจบการแสดงอะค่ะลีลาก็จะเปลี่ยนไปเป็นลำเต้ย อันนี้จังหวะจะคึกคักขึ้น เร็วขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นการอำลาอวยพร หรือบางทีก็เป็นบทเพลงสั้นๆ เนื้อหาหลากหลายไป อย่างในการแสดงนี้ก็เหมือนจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังทำนองตัดพ้อหน่อยๆนะคะ เป็นการเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนอารมณ์ก่อนที่จะลาเวทีไป
ฟังดูแล้วการแสดงของคุณสุวรรณันท์ครั้งนี้ คือเป็นการร้อยเรียงองค์ประกอบต่างๆ ของหมอลำได้ครบถ้วน น่าสนใจมากเลยครับ ตั้งแต่การแสดงความเคารพครูบาอาจารย์ การถ่ายทอดเรื่องราวชาดกที่ให้ข้อคิดทางศาสนา ทางศีลธรรม แล้วก็มีการแสดงปฏิสัมพันธ์หยอกล้อกันบนเวที แล้วก็ยังมีการใช้ลีลาทางดนตรีที่หลากหลาย ทั้งลำกลอน ลำเต้ย ผสมผสานกันไป สรุปก็คือนี่เป็นการแสดงที่รวมเอาทั้งเรื่องขนบธรรมเนียม การเล่าเรื่องที่มีความหมายลึกซึ้ง การสร้างปฏิสัมพันธ์ แล้วก็การโชว์ทักษะทางดนตรีหมอลำได้แบบครบเรื่องจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันยิ่งตอกย้ำบทบาทของหมอลำที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความบันเทิงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นเหมือนกับเอ่อคลังความรู้เคลื่อนที่ที่ช่วยสืบทอดทั้งวรรณกรรมคำสอน ค่านิยมต่างๆ แล้วก็ยังทำหน้าที่เชื่อมโยงผู้คนในชุมชนด้วย ซึ่งบทบาทนี้เราก็ยังเห็นได้ชัดเจน แม้ว่าจะถูกนำมาเสนอในบริบทของสถาบันการศึกษา อย่างในงาน Recital ครั้งนี้ก็ตามค่ะ
ครับผม
แต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือการที่ศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยหยิบเอาเรื่องราวที่มันคลาสสิกมากๆ อย่างเวสสันดรชาดกมาเล่าใหม่ ผ่านลีลาท่วงทำนองแล้วก็ปฏิสัมพันธ์แบบหมอลำที่อาจจะมีการปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเนี่ย มันมีส่วนช่วยให้มรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยยังคงสื่อสารแล้วก็มีความหมายกับคนรุ่นใหม่ได้ยังไงบ้าง แล้วก็เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนคะระหว่างการที่เราจะสืบทอดแบบเดิมๆ กับการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้น อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะ
และแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการศิลป์อีสานสโมสร วันนี้เราหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้สัมผัสกับความงามของการแสดง และวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน ผ่านการแสดงจากสุวรรณันท์สร้อยเปราะ ที่สะท้อนถึงความพยายามในการรักษา และถ่ายทอดมรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมให้คงอยู่ตลอดไป ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเราจนจบ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ